สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ โอ้ ลมหนาวมาแล้ว ลมพัด หลังจากที่ฝนตกผ่านไปมื้อหนึ่ง มื้อที่สองลมหนาวมาเลย เขาเจ้าว่าวันที่ 15 อากาศจะเย็นลงว่าซั่น จะหนาวก่อน มันหนาวอีหลีเด้อพุ้นเด้ โอ้ โอ้ย ลมขนาดเลย ใส่ ใส่ อ้าว ทำความสะอาด เพราะว่าควายเอาขี้ตมมาต้วยใส่ <laughs> ควายเอาขี้ตมมาต้วยใส่ เอาเช็ด เช็ด ทำความสะอาด
เปียก เปียก
เอาเช็ดออกให้เบิด ขี้ควาย
ไปก่อน
ควายเอาขี้ตมมาต้วยใส่
เจ้าของควายมันของบ่มีพยานดอก
เออ นั่นแหละ มันสิเอาเจ้าของหั่นล่ะ หันหน้าหันหลัง หางมันเตะ <laughs> ขี้ฝุ่นหมุนกุบเลย <laughs> โอ้ย หางมันเตะขี้ฝุ่นหมุนเข้าตาเลย โอ้ย
มาแล้วลูกมาแล้ว ลูกกับพี่มันมาละ เบิดละ
เสร็จแล้วเหรอบ่
แล้ว เข้าไปแล้ว
เออ มาหาเลขทั้งสาม เอาเก็บของสิไปไสบัดนี้ เอา คือสิเก็บของเร็วแท้ สิเก็บของไปไส <laughs> เตรียมพร้อมป่ะ เอ้า คือเตรียมพร้อมขนาดนี้ <laughs> เตรียมพร้อม ควายมันบ่ทันได้อยากเมือเลย เจ้าของเตรียมพร้อม โอ้ย แก้มเอ้ย เอาค่ะ รัดไว้แล้วจะให้มันออกไปเลย เอา หนาวปานนี้สิเอาไปท่งอยู่บ่ มันหนาวได้ เบิ่งขี้ตมเต็มหนึ่ง มาที่หางมันฟาดขี้ตมใส่อัน มันแห้งเนาะ เข้าตาเลยแก้ม เออ อย่าขี่ออกไปได้ติ ขนาดเลย เพิ่นห่าวขนาดเลย ปานควายน้อย <laughs> แล่นเซินอยู่เด้ ควายน้อยก็ดี บ่ได้อยู่บ่ได้เซา เต้นดองๆ มื้อเช้านี่ อันแย่งอันหนองน่ะ หนองน้ำ หนองขี้ตม ตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งลุก ตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งลุกอยู่ กันแย่งกัน โอ้ ลมหนาวมา ลมหนาวมาแล้ว ลมพัด ลมหนาว
ถือให้ไป ไปให้
เอาไปเก็บไว้ข้างในเลยจ้ะ
เอาไปเลย
เอา ยังไม่ว่างเลยจ้ะ บอกมันเป็นตัวอันเครือหมากกระทกโลกนะ เด้อโห ขี้ตมควายหั้นแหล้ว
โอ๊ย
มันเป็นตัวเครือหมากกระทกโลก ป้าคือท้องเบ่งแท้ ตัวนี้ท้องเบ่งขนาด ปานสูบลมใส่ <laughs> พุ้นนะ ปานสูบลมใส่เลยพุ้นเลย ปานสูบลมใส่เลย หญ้า กินหญ้าหลาย หญ้าเต็มท้อง หยัง โอ้ ขี้อันดินแห้งหลังควาย หางมันปัดมานี่มุ่นกุ๊บเข้าตา กินให้เป็นแปนไปเลย กินให้เป็นแปน แกมาฮ้องเสียงควายดู มันสิมาหาเธออยู่บ่ หั้นเดี๋ยวแกมันเหลียวเบิ่งแล้ว ตัวน้อยมันสิมาอยู่บ่ ตัวน้อยฮะ มันเหลียวเบิ่งเลยพุ้นเด้
เป้ไม่อย่างเนี่ย ไปเหมือนเห็บหมาเลย
ยับออกมาด้วยหั่น แกมันสิดีดขี้ตมใส่ปาก แกมันดีดขี้ตมใส่ปากได้หั่น หางมันหั่นนะแก สิได้กินตมเข้าปากอะนะแก้ม บักจุนสิไปแล้วแก้ม แก้ม ไหน ลัดมาแก้ม ลัดไว้มาแก้ม หาก็บ่าย 2 บ่าย 2 นี่แหละ
เธอไปด้วย คิตตี้มาไปด้วย
เจ๊ หอยฮอด 3 โมงเลยติ
เธอนั่งรถฉันไปด้วย
เธอจะเอาไปไหน
ก็เอาไปควายไปทุ่งไง
อ๋อ เอาไปนอนล้างขี้ตมบ่ เธอจะล้างให้บ่
ไม่
เธอจะล้างให้บ่
ไม่
มันนอนขี้ตมอันนี้
โอ้ย มันเปลี่ยนกันนอน เปลี่ยนกันนอน เปลี่ยนกันนอนอยู่ ตัวน้อยหันได้แล่นเซินอยู่เฮ้ย ตัวใหญ่มันนอนขี้ตม ตัวนี้เดี๋ยวบ่นอนขี้ตมบ่ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้แหละ
กล้วยโคนเนี่ย
เออ <laughs> สองขานี่ <laughs> สองขานี่บ่นอนขี้ตม <laughs> ฮะ ลงอยู่บ่ขี้ตมฮะ <laughs> น่ะ บักจุนมันกลับมาได้หั่น บักจุน ใส่ตองเก้า ตัวใดตองเก้า
นี่
เอ้า ว่ามันแม่ขี้ตม เฮาบ่จื่อมัน
เออ มีตั้งสอง มีตั้งสองเก้าผู้ชาย สองเก้าแม่ญิง
โอ้ ตองเก้าผู้ชาย ตองเก้าแม่ญิง
อันนี้ตองเก้าผู้ชาย อันนี้ตองเก้าผู้ชาย นั่นตองเก้าแม่ญิง
อ้าว คือใหญ่ไวแท้ว่าตองเก้า
ตองเก้าตัวไหน
มันแม่ขี้ตมจนโตอกโลกเลย เออ ให้มันเพี้ยนเลย ลมพัดแฮงไง
แต่ ฮะ ถ้ามันโป่งใหญ่
ฮะ
โทรหาข่อยให้มาเลยเหรอ
อยู่ไส
โทรหาข่อยให้มาเลย
โอ้ ถ้ามันโป่งยาวบ่ อันตัวนั้นตัดออกแล้วมันก็โป่งใหม่ มันก็ยาวเลย มันก็งามเลย มันก็เขียวเลย มันก็อ่อนเลย แกล้งคนนี่มักแกล้งคน แกล้งคน แกล้งคน อ้าว บ่นะ บ่ควายมันสิสิหางใส่พุ่นนะ แก้มพุ่นนะ สิหางขี้ตมเข้าเลย <laughs> ขี้ตมเข้าปากพุ่นนะ โอ้ย แก้ม <laughs> มันสะเทือนกองตู้เนี่ยแก้ม <laughs> อ้า มันสิล้มใส่ ล้มใส่อันนั้นเถอะ โอ้ย มาแม่ แก้มอย่าไปใกล้ควายหลาย เออ มันสิไปพุ่นล่ะ แก้มมันกินหญ้าหั่น อย่าไปใกล้มัน ขี้ตมมันนะแก้ม
นี่ไงขี้ตม
กินไหม กินไหม
กิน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 
<laughs> กิน อย่าไปไกลให้มันกินหญ้าก่อนจะพาไปไล่มันแล้วมาสิไล่มันหัน อีตองบ่หรือบักตอง
ตอง
บักตองหรืออีตอง
ตอง
ตัวใดบักตอง
เนี่ย
ตัวใหม่ตัวใหม่บ่
เออตัวใหม่คือ
ตัวเก่าหันอีตองมันบ่
ตอง
เอออีนางตอง อีนางตอง อันนี้ไปแล้วคุณไปแล้วคุณ มันไปแล้วคุณไปแล้ว
ไม่ได้ปกติอะมัน
โอ้ต้นดอกแคเอาลงไปต้นดอกแคผุนทำบังดู ต้นดอกแค
อีมานี่มัน
โอ้ยต้นมะฮุง จะเอ ตัวเล็ก ตัวเล็ก บ่ มันโค้ง โค้งไปทางคนแกหันโค้งไปทางคน อันนี้บ่แก้มตองค่ะ เอาขึ้นใหญ่เลยสันตอง น้องตองนี่
ผู้ชาย
น้องตอง
ผู้ชาย
น้องตองนี่คือใหญ่แล้วสันฮะ
โชว์กิน
แล้วจักเดือนแล้วจักเดือนแล้วน้องตอง
แปด
ฮะ
แปดอันนี้แปดอันนั้นเปล่า
หวา หาก็ได้2 เดือนน้องแม่นบ่
เออถูกต้อง
น้องตองน้องตอง
น้องตองอยู่นู่นตองอยู่นู่นมากิน
น้องตองเก้า
อันนี้มาโชว์กินดอกอัญชัน
เธอก็กินเถอะดอกอัญชัน
โชว์กินดอกอัญชัน
เอากินเอากิน กินแล้วบำรุงสมองให้มันสมองดี สมองเรียนหนังสือเก่งๆนะ เธอจะเลี้ยงควายหรือว่าเธอจะเป็นครู <laughs>
<laughs>
เธอเลี้ยงควายหรือเธอจะเป็นครู
เป็นควาย
<laughs> จะเป็นยังเป็นเลี้ยงควายหรือจะเป็นครู
เลี้ยงควาย
โอ้เลี้ยงควาย โอ้ย
โชว์กินนะครูมาลง
เลี้ยงควายไม่เป็นครูแล้วจะเป็นควาย
เตะบักจุนเป็นบ้า
บักจุนเออบักจุน <laughs> แหละไม่แห้งอันนั้นหามันโดดมาไหนไหนหนีบ่ทันได้บักจุนน่ะ มันแห้งๆเด้อบักจุนน่ะเด้อ บักจุนน่ะมันแห้งได้คนนามันกินอันหญ้าอัน มันกินเครืออัน รางจืด โอ้มันกินล้างสารพิษแล้วบักจุน ต้นรางจืดมันจัดการเลย
จัดการอยู่บ่จุน
เออ จัดการเลย เอามัน ให้มันแปนเลยหม่องนี้
เออ ไป ไป ไป
มันแปนเลยหม่องนี้
ดอก ดอก เออ
ให้มันแปนเลย ป้า ดอกดาวเรืองไปเบิดเลย ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง เบิด
ไปเบิด
ไปเบิดดอกดาวเรือง โอ้ย มันแกงหาขี้ฝุ่นอันปิวมา เข้าตา โอ้ย โอ้ย
แฮงคุณเอาแฮงคุณใหญ่ดู
เอา บ่ได้จึงเนาะ กำลังเบิ่งอันถ่ายอยู่ บ่ได้เบิ่ง บางในคนว่ามันเข้าไป มันสิไปเหยียบอันคอนเห็ดพุ้นนะ
แต่ว่า
คอนเห็ดพุ้นนะ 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 มันสิไปเหยียบคอนเห็ดให้เบิ่งนะหั่น
ไปหามดแดงมากัดตุ๊ก
บักจุนกินให้เปลี่ยนไปเลย บักจุน ไปหม่องใดไปปราบลาบหม่องนั้นเลยติ ไปหม่องใดไปกินหม่องใดปราบเรียบเลย ปราบเรียบ โอ้ กินเรียบเลยบ่จุน บักจุนกินเรียบเลยบ่ โอ้ ลมหนาวคัก ลมมาพัดวีวี ลมพัดวี อากาศเย็น ตุลา พฤศจิกา ธันวา ก็จะหนาว โอ้ 3 เดือนพุ้นเด้อเนาะ ถ้าหนาวแต่ตอนเดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา มกราอีก โอ้ย 3-4 เดือน เพื่อฮอดเดือนกุมภา เพื่อค่อยเดือนกุมภา ฮอดหนาว ฮอดเดือนกุมภา 4 เดือนพุ้นเด้อ ถ้ามันหนาว หนาวแฮงกว่าคู่ปีว่าซั่น จะหนาวยาวแล้วก็จะแฮงกว่าคู่ปีพุ้นล่ะ โอ้ กินใบมะเกษตรติ บ่ได้หักลงมาให้เนาะ ใบมะเกษตร แต่เบ่งขนาดท้อง กินหญ้าท้องเต็มเลย หญ้าเยอะ หญ้าเยอะ หญ้าแยะ คุณอารมณ์ขนาด โอ้ พยากรณ์กะแม่นขนาดเลย อากาศจะเย็นเนี่ยท่าน แม่นอีหลี ฟ้าสลัวสลัว บ่เห็นแดด ลมพัดบัดนี้ อากาศหนาวบัดนี้ เฮียงแม่สำแลบสำแลบอยู่ เฮาบ่กินหญ้าติ เฮียงขางแม่ มันไปหม่องใดมันก็ปราบเรียบเลยแหละ เอา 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 มันหยังบาดนี้ มันหยังบาดนี้ หยังบาดนี้ เอา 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 ต้นไม้ก็หักเลยเนาะ จูนไปแม่จูน ไป ไป จูน ย่าง ย่าง จูน จูน ต้นไม้ก็หักเลยเนาะ ไป จูน จูน ไป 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 มื้อนี้ไผสิโชคดีเนาะ มื้อนี้เนาะ ไผสิถืกเนาะ ไผสิโชคดวงดีเนาะมื้อนี้ ไผสิเป็นจ่าหรือสิเป็นเอก เป็นโทเนาะ วันที่ 16 ตุลานี่ ไผจะโชคดี เอ้า ไปหมอเครือหมากติดต่อเลยเด้ผู้เนี่ย โอ้ หมากติดต่อว่าจะไว้กินหมากแล้วไปหม่นเครือหักขาดเลยเด้ผู้ เออ เครือหมากติดต่อ มันแซ่บได้ เครือหมากติดต่อนี่ ไปหม่นกินเบิดเลยเด้ผู้ ไปหม่นเครือออกมาแล้ว ลมแฮง หนาว อากาศหนาวแล้ว ท้องฟ้าอึมครึมมืดครึ้ม ลมมาแล้ว หนาวมาแล้ว ปลามันคือลำใหญ่แท้พุ้นนะ บ่ มันคือลำใหญ่แท้พุ้นนะ ลำใหญ่มาก มีแต่ขี้ตมเลย
อันนี้โลของไอ้น้อย
ใส่ ตัวนี้บ่ ใส่
โควิด
ซื้อโควิดเลยอันนี้ บักไปอี บักไปอี
โควิด
ปลามันกินน้ำเสยพุ่นนะแต่พ่อมันอยู่ซื่อแล้วมันกินน้ำ เฮ้ย
จะค่อยถอยมันกินน้ำก็ไปมาค่อยปั้นแป้งค่อยให้เจ้ากินเลย
ไปฮะมันคือเบ่งได้พุ่นนะมันกินอิ่มเนาะ หญ้าอิ่มหนาหญ้าหลาย
แบมือหน่อยจ้าอีมาฉันขอปลานี้หน่อยจ้า
ไม่หยัง
หัวฝาง ฉันจะทำเป็นลูกกลมๆอร่อย
มันอิ่มแห้งหลายพุ่นนะเบ่งอ่อง ไม่อย่างอันนี้
ถั่วปังกลมๆ
เอากินกินสิ
เฮ็ดกลมๆ
จะเป็นอันคนเลี้ยงควายหรือจะเป็นครูอะ
อันนี้เป็นแม่ของสองเตา
ใส่อันนี้บอก
แสน อ่ะตัวแป้งกิน
ยับ
อร่อย
อิ่มแล้วค่ะ
อร่อยค่ะ
เธอกินเถอะค่ะเธอยังตัวเล็กอยู่กินให้เยอะๆจะได้โตเร็วๆ
อันนี้ก็จุนของอี
โตเร็วๆก็ไปเลี้ยงควายหรือว่าจะเป็นครู
ไอ้บักจุนลูกของไอ้แตนเหมือนกัน
บ่ เธอจะเลี้ยงควายหรือว่าเธอจะเป็นครู
เลี้ยงควายค่ะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พ่อฉันขอปล่อยลูกกระป๋อง
โอ้ผุนอะไรลูกผุนอะ
ไม่ไรเลย
เพราะถ้าผุนอะไรลูกแต่น้ำฝนเลยผุนอะ โอ้ ตอนนี้เอาเครื่องมัน อันติดต่อไปนะผุนอะ <laughs> โอ้ยเนาะ เอาเครื่องติดต่อไปผุนเด ผุนเดผุนเด ไปแล้วผุนเครื่องเออเครื่องมาติดต่อพร้อมผุน
ไปแล้วนะจ๊ะ
เอาไปไป
ไปจ้า
เอาไปไปโอ้คนเลี้ยงควายเนาะอันนี้เนาะ เอาไปคนเลี้ยงควาย
แจมอไซค์เด็กอยู่นี่
คนเลี้ยงควายอย่าพาไปไกลหลาย อย่าพาไกลควายหลาย คนเลี้ยงควายอย่าพาไปไกลหลายปล่อยให้มันไปก่อน วันนั้นล่มแท้ เดี๋ยวสิตามลางไปเด้อ ตามลงมาส่งน้ำบ่ทันจนหัวหนองน้ำเลย โอ้ ชอบเลยติ <laughs> ขึ้นง่อยแม่เลย เอา ขึ้นคอแม่เลยเอา คำน้ำเลิกเนาะ ไปใส่แล้วตัวน้อยหัน เออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มันเลิกเคยเนาะ ตัวน้อยนี่หัน <laughs> มุดน้ำติ ยังลอยน้ำบ่เป็นบ่ เกิดใหม่เหรอ หาก็ได้อันวังหนึ่งหั่นเนาะ เอาลอยลงมา ได้บ่ ได้บ่ บ่ได้อีก ลงบ่ได้อีก ลูก คือพาลูกลงไปเลิกแท้สัน ลูกว่าสิขี่คอแม่ แม่ อันนี้สิขี่คอ สิขี่คอผู้เด ผู้เด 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 เอา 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 <laughs> สิขี่คอแม่เลย พุ้นน่ะ มันฮู้จักนะ มันขึ้นไปเทิงแล้วผู้เด มันขาสั่นแท้เนาะ มันบ่เถิงเนาะ ผู้เด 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 เอาขึ้นมา ขึ้นมา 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 ขาสั่น ขึ้นมาเลย ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ขึ้นมาพี่ ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ฮู้จักเนาะ ขาสั่นก็ขึ้นมาแหละ บ่ต้องลงไป มาพี่ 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 ตัวน้อยนั่นก็บ่ขึ้นมา ตัวนั้นก็ ตัวนั้นเกิดใหม่ตัวนั้น เกิดใหม่ตัวนั้น เอาขึ้นมา ขึ้นมา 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 ตัวน้อยน่ะ เอาขี่หลังแม่ เอา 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 ขึ้นมา ขึ้นมา ตัวน้อยน่ะขึ้นมา มา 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 ขึ้นมา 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 ขึ้นมาแล้วแม่
เจ้าของว่าไปขึ้นหลังแม่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เดี๋ยว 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 เอา ชวนกัน ชวนกันขึ้นมา ฮู้จักเจ้าของอันลอยบ่ได้ขึ้นหลังแม่ บืนใส่หลังแม่พุ้นน่ะ เอาขึ้นมา ได้ไหมเฮ้ย หาก็ได้ หาได้ตัวน่ะ ตัวนี้ได้หลายเดือนแล้วตัวนี้ ขึ้นมา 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 หาเด หาเด เด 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 ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ควายขี้ดื้อ ควายขี้ดื้อเฮ้ย ผู้เด ผู้เด เห็นน้ำขึ้น อยากลงเล่น เล่นแน่ มันนี่มันขาวิดดินติบัดนี้ฮะ ลอยบ่ได้ เอาเหยียบกันละ เอาเหยียบกันละ เดหัน หัน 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 หันเดหัน หันเด หันเดหัน เอาแม่งบัดนี้ อือฮึ ขึ้นมา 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 เอา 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 มันเขินใส่น้ำเนาะ <laughs> พอดี ห่วย ห่วย ลูกอยู่ไสบัดนี้ หาลูกแล้วพุ้น โอ้ ลูกมา <laughs> หันเด หันเด ลูกอยู่ไสบัดนี้ เออ เออ ขึ้นมายังบัดนี้ เออ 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 ลูกหาลูก ผีบ้า มาหาลูกขึ้นหลัง <laughs> แล่นหนี มาหาแล้วหาลูกได้บัดนี้ <laughs> โอ้ย ตลกขนาด โอ้ย เข้าทางตาลูกแล้วจังหน่อยนี่หัน แล่นเวิร์นอยู่ ไปไปไป ลงไปไป ลงไป ลงไป มองแน่พุ้น โอ้ ตาย สักกระดอง สักกระดอง ตาย โอ้โห ผู้ใดผู้ ปีนหลังแม่ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใด <laughs> มันสิปีนหลังแม่ ว่ามันเกิดขึ้นมา มันก็ลอยน้ำเป็นแล้วเนาะ ผู้ใดคน ฮู้จักทางขึ้นขนาด มันสิดื้อแล้วล่ะ มันแล่นพุ้นแล่นพี้ ผู้ใดสองตัวน้อยๆ นะ ดื้อคือเจ้าของมัน เอิ้นนี่บ่ได้ฟัง แล่นไปแต๊ก <laughs> เจ้าของมัน ผู้ใด แม่พาขึ้นละคุณ พาลูกขึ้นแน่ อ้าว บ่นอน พานอนตอนนี้มาพาลูกขึ้น โอ้ย มีเบิด นอนเอฟแล้วพาลูกขึ้น จะแม่นลมหนาว ลมพัดเย็นนั่นน่ะ ลมเย็น ลมพัดเย็นเย็น เอา เมื่อกี้นี่มันหาลูกมัน ลูกกูเหี่ยไปใส่มันสิว่านะ หัวแล่นไปแล่นมา พัดลูกพัดแล่นขึ้นมาทางเทิงเนาะ ไปแล้ว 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 เอาไป ไปแล้ว ไปแล้ว เออ ไปแล้วบาดนี้ เจ้าของอยู่ไสบาดนี้ เจ้าของ เจ้าของจะไปหาเจ้าของ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไปแล้ว เออ โอ้ย ลมพัดขนาด เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศภูผา ภูเขา ภูเขา อันนี้ชมบรรยากาศภูลังกา ภูยาวๆ ทางหลังมันเป็นภูเมืองลาวพู้นเด้นะ มันมีซ้อนหลาย หลายซ้อนพู้นเด้ โอ้ มื้อนี้อากาศแจ่มใสปลอดโปร่งขนาด เห็นฮอดภู แต่หากลมพัด ลมพัดเย็นขนาด จนสิล้มพู้นเด้ คนยืนกันพู้น ลมพัด ภูลังกา ภูอยู่นครพนมพู้นเด้นี่ โอ้ย ลม โอ้ คือลมแฮงแท้ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขภาพดีแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ โชคดีค่ะทุกคน ขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า